ส่วนข่าวนี้นะคะทำเอาสาวนานาไรบีนาเนี่ยออกการปลื้มสุดๆเลยนะคะ เมื่อสามีอย่างเวย์ ไทเทเนียมเนี่ยได้สักรูปของสมาชิกไว้สมาชิกในครอบครัวไว้ครบทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องของการซื้อที่ดินที่ราชบุรีเอาไว้พักผ่อนด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นมาก ๆ เลยนะคะสำหรับนานาไรบีนาแล้วก็เวย์ ไทเทเนียม ที่มีลูกแฝดอย่างน้องบีน่าแล้วก็น้องบุ๊กลินที่ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักค่ะ ซึ่งล่าสุดได้เผยโมเมนต์ที่ดีต่อใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเวย์ได้สักรูปลูกสาวลูกชายไว้ที่แขน แล้วก็ยังมีรูปนานาด้วยค่ะ
ก็มีรูปลูกสาวรูปลูกชายรูปภรรยา จริง ๆ แล้วเหมือนเขาก็คิดไว้อยู่แล้วว่าเขาอยากจะสักตั้งนานแล้วแหละ แต่ก็เหมือนไม่ได้บอกว่าจะสักเมื่อไหร่ยังไงก็จะเป็นคนแบบไม่ได้มาบอกก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อไหร่อยากสักก็คือสักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนั้นตอนรูปพี่นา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 เซอร์ไพรส์เพราะว่าคือนานาได้ยินเขาพูดแล้วแหละเขาเอารูปนี้มาให้ดูว่าเฮ้ยเขาจะสักรูปนี้ แต่เขาไม่ได้บอกว่าสักเมื่อไหร่ยังไง พออยู่ๆไปเห็นเขาใน IG ว่าเขาไปสักยังไปว่าเขาอีกนะแบบแก่แล้วจะสักทำไม <laughs> พอกลับบ้านมาก็หน้าแตกนิดหน่อยว่าเป็นรูปเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเรื่องซื้อที่ดินสร้างบ้านที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเอาไว้พักผ่อนนะคะ นานาก็บอกว่าแฮปปี้มากเลยค่ะ ไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยจะมีที่ดินที่ราชบุรี มาจากที่เราชอบไปแคมปิ้งกัน แคมป์บ่อยจนได้ที่ดินผืนนี้มาค่ะ